สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับอาจมาพร้อมกับเมนูข้าวผัดไข่ครับ ฝีมือคุณแม่บ้านเช่นเคยนะครับ นะวัตถุดิบต่างๆนะครับ เราก็จะเก็บมาจากสวนคุณยายเลยนะครับ รวมถึงไข่ไก่ด้วยก็เป็นไก่ที่คุณยายเลี้ยงเอาไว้นำไข่มาขายนะครับ นะ หอมๆเลยครับร้อนๆนะครับทำเสร็จใหม่ร้อนๆนะครับ อ่าน่ากินมากเลยมาจะเริ่มกินกันเลยนะครับแซ่บๆครับผม อุ้ยนี่ครับ เป็นเมนูง่ายๆครับวันนี้ครับนี่ข้าวผัดไข่แบบเน้นๆเลยฮะเนี่ย โอ้ไข่สดๆจากสวนครับ อืม อืม อร่อยอะ แซ่บแซ่บ ไม่ต้องใส่พริกน้ำปลาเพิ่มนะฮะ อร่อย นัวอร่อยพอดีมากฮะ อืม อืม ทานมะเขือเทศดูนะ อืม มะเขือเทศกำลังพอดีเลยครับ ไม่เปรี้ยวมาก ปกติอัดนะครับ จะไม่ค่อยเป็นคนที่ชอบทานมะเขือเทศ ที่มันเปรี้ยวจนเกินไปนะครับ นะอันนี้มะเขือเทศกำลังออกเปรี้ยวหน่อยๆนะครับ พอดีครับอร่อยเข้ากันกับข้าวผัดนะฮะ ไม่เปรี้ยวมากจนเกินไปนะ อืม เคี้ยวเข้าไปจะมีความหอมนะครับ หอมทั้งไข่หอมทั้งข้าว อืม อร่อยลงตัวครับ ข้าวนี้ก็จะเป็น <coughs> ข้าวเก่านะครับแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะครับ ก่อนนำมาผัดนะครับ ก็จะอร่อยครับนะเป็นเม็ดนะครับ ไม่เละจนเกินไปนะฮะ แซ่บครับ อืม อืม หอมไข่ครับ อร่อย แซ่บๆเลยทีเดียว เนี่ยคำใหญ่ๆครับ อืมหอม โอเคนะครับ อร่อยมากๆเลยครับเพื่อนๆครับ กับเมนูบ้านๆครับ ข้าวผัดไข่ครับหอมๆเลยครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้อัดขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ